สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน วันนี้จะพามาดูการทำงานการตั้งค่าใช้งานแต่ละโหมดแต่ละฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบทีละอย่างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูการทำงานของเครื่อง Inverter Hybrid On Off Grid ยี่ห้อ Anern ครับรุ่น Evo หกพันสองร้อย วัตต์ครับ ตัวนี้สามารถต่อแผงได้ตั้งแต่ เก้าสิบ โวลต์จนถึง ห้าร้อย โวลต์ ถ้าใครใช้แผงไม่เกิน สามร้อยแปดสิบ วัตต์ สามารถใช้ได้ สิบ แผง และถ้าใครใช้แผงเกิน สี่ร้อย วัตต์ขึ้นไป ก็ใช้ได้ string ละไม่เกิน เก้า แผง แล้วก็สามารถต่อได้จนถึง สิบแปด แผง แต่ก็ดูแรงดันโดยรวม แล้วก็กำลังวัตต์ของแผงโดยรวมด้วยนะครับ อย่าให้เกินสเปคเครื่อง เครื่องนี้ หกพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตีไป ห้าพัน วัตต์พอนะครับ ใส่แผงได้ไม่เกิน หกพัน วัตต์ครับ เอาง่ายๆนะครับ เครื่องพวกนี้นะครับจะทำงานได้ดีกับแผงโซลาร์เซลล์ที่มีกำลังวัตต์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ห้า แผงขึ้นไป ถ้าใครใช้แผงน้อยนะครับ ต่ำกว่า สี่ร้อย วัตต์ ก็ต้อง หก แผงขึ้นไปนะครับ เครื่องถึงจะทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพนะครับ มาดูที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ถ้ากดปุ่ม Home นะครับ หรือว่าปุ่มบ้านนี่แหละครับ ก็จะเป็นหน้าแรก หน้าแรกด้านบนซ้ายนะครับ แสดงเป็นแรงดันของด้าน เอ ซี in นะครับ มาเท่าไหร่ ตัวกลางนะครับ เป็นแรงดันด้าน เอ ซี out นะครับ ว่ามันจ่ายออกมากี่โวลต์ แล้วก็ด้านบนขวานะครับ เป็นกำลังวัตต์ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ไฟนะครับ กลายเป็นศูนย์ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแอร์ดูนะครับ ด้านล่างซ้ายนะครับ ก็จะเป็นแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ เป็นแผงขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์ สิบ แผงอนุกรมกันเข้าที่เครื่องนี้ครับ มาแล้วนะครับ พัดลมของแอร์ทำงานครับ สามสิบสอง วัตต์ ด้านกลางล่างนะครับ ก็จะเป็นแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้แรงดันมีที่ ห้าสิบจุดสี่ นะครับ ผมตั้งต่ำตัดไว้ที่ สี่สิบแปด นะครับ ถ้าต่ำกว่า สี่สิบแปด มันก็จะบายพาสการไฟฟ้าไปจ่ายให้บ้านนะครับ ตอนนี้ในบ้านเราใช้โหลดอยู่ที่ หกร้อย กว่านะครับ มาดูหน้าที่สองกันนะครับ ผมจะกดปุ่มชี้ลง หน้านี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านล่างนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไฟจากแผงมาที่ หนึ่งจุดศูนย์ แอมป์ครับ แล้วก็มีการดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ที่ แปด แอมป์นะครับ กดลงนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนเป็นความถี่ด้าน เอ ซี in ครับ ตัวกลางบนครับ เป็นความถี่ด้าน เอ ซี out แล้วก็ด้านขวาก็แสดงเป็นวัตต์ที่เราใช้งานอยู่ครับ ส่วนด้านซ้ายล่างนะครับ ก็จะเป็นวัตต์ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้นะครับ ศูนย์จุดสองแปดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ก็คือ สองร้อยแปดสิบเจ็ด วัตต์เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ใช้โหลดอยู่ที่ หกร้อย กว่าครับ แต่แผงมาที่ สองร้อย กว่านะครับ ก็ต้องดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้งานนะครับ จ่ายให้ถึงแต่ไม่มีการใช้ไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้าตอนนี้นะครับ มารออยู่เฉยๆนะครับ กดปุ่มลงนะครับ หน้านี้ด้านซ้ายบนนะครับ ก็เป็นแรงดันของ เอ ซี in ครับ กลางบนก็เป็นอุณหภูมิของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ด้านขวาบนนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ของเครื่องนะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ใช้อยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้านล่างซ้ายนะครับ ก็จะเป็นอุณหภูมิด้าน Boost Buck Converter นะครับ ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ กลางล่างนะครับ ก็จะเป็นแรงดันของแบตเตอรี่ครับ กดอีกครั้งหนึ่ง อันหน้านี้ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีแล้วเท่านี้ มาดูการตั้งค่าการใช้งานกันครับ กดปุ่มด้านขวาค้างไว้ มาแล้วกดปุ่มชี้ลงนะครับ เมนูที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโหมดการใช้งานครับ สามารถตั้งค่าได้ ถ้าเป็น เอส บี ยู ก็คือใช้งานแบบมีแบตเตอรี่นะครับ ให้โซลาร์เซลล์จ่ายให้โหลดก่อนนะครับ เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบต แต่ถ้าแดดอ่อนนะครับ ก็จะเอาไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้งานนะครับ เมื่อแบตเตอรี่อ่อนนะครับ ตอนกลางคืนไฟแผงก็ไม่มีแบตก็อ่อนนะครับ จนถึงค่าที่เราตั้งมันก็จะมาใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับ ในโหมดนี้ใช้กันบ่อยนะครับ เอส บี ยู โหมดนี้นะครับ เอ็น ที เอส นะผมเคยตั้งค่าใช้งานเคยทดสอบอยู่นะครับ แต่ก็จำไม่ได้ว่ามันทำงานยังไงนะครับ ก็ไม่ได้ใช้มัน โหมดนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ ใช้ไฟจากการไฟฟ้าก่อน เมื่อไฟฟ้าดับนะครับ ถึงจะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ก็คือมันจะใช้ไฟจากการไฟฟ้าเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จะชาร์จแบตรอเท่านั้นครับ อีกโหมดหนึ่งนะครับ เอส ยู บี ใช้ในการผสมไฟ ถ้ามีแบตเตอรี่มันก็จะใช้แบตเตอรี่เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ช่วงกลางวันมันก็จะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อแดดอ่อนครับ จ่ายให้โหลดไม่พอมันจะดึงไฟจากการไฟฟ้าไปผสมนะครับ ตอนค่ำมานะครับ มันก็จะใช้ไฟจากการไฟฟ้าอย่างเดียวเลยนะครับ มันจะใช้แบตก็ต่อเมื่อไฟดับเท่านั้นครับ ผมจะตั้งเป็น เอส บี ยู นะครับ ใช้โหมดนี้ เมนูที่สองก็เป็นการตั้งค่ากระแสชาร์จนะครับ โดยรวมแบตเตอรี่ของเรากี่แอมป์นะครับ เราก็ตั้งค่าการชาร์จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่นะครับ สมมุติว่าแบตเตอรี่ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ให้ตั้งอยู่ที่ สามสิบ แอมป์ ถ้าแบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์นะครับ ก็ให้ตั้งที่ สี่สิบ แอมป์ครับ เมนูที่สามนะครับ ก็เป็นความกว้างของด้าน เอ ซี in ที่จะเข้ามานะครับ เริ่มต้นกี่โวลต์ถึงกี่โวลต์นะครับ อันนี้ก็ข้ามไป เมนูที่ห้านะครับ เป็นชนิดของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมอะไรต่างๆนะครับ ก็ให้ตั้งเป็น use นะครับ เพื่อเราจะตั้งค่าใช้งานเอง เมนูที่หกนะครับ ถ้าโหลดเกินก็ให้ตัด อันนี้ตั้งเป็น Disable ไว้นะครับ ไม่ได้ใช้งาน เมนูที่เจ็ดนะครับ ก็เป็นอุณหภูมินะครับ ถ้าอุณหภูมิเกินก็ให้ตัด อันนี้ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ ตั้งเป็น Disable เมนูที่เก้านะครับ เป็นความถี่ด้าน เอ ซี out เมนูที่สิบนะครับ เป็นแรงดันด้าน เอ ซี out เมนูที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นกระแสชาร์จด้าน เอ ซี นะครับ ว่าเราจะใช้จากการไฟฟ้านะครับ ลงแบตเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่เมนูที่สิบหกด้วยนะครับ ว่าเราตั้งใช้ไฟฟ้าชาร์จหรือเปล่านะครับ เมนูสิบสองนะครับ เป็นค่าต่ำตัดในขณะที่ใช้ไฟ เอ ซี in เข้าร่วมนะครับ เมื่อแรงดันถึง สี่สิบแปด โวลต์ มันจะดึงไฟจากการไฟฟ้าไปจ่ายให้โหลดแทนหรือว่าบายพาสนะครับ เมนูสิบสามนะครับ สมมติว่าแบตเตอรี่ตัดไปเรียบร้อย ไฟจากการไฟฟ้าบายพาสจ่ายให้โหลด เช้ามานะครับ มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จลงที่แบตเตอรี่นะครับ เมื่อแรงดันถึง ห้าสิบสอง โวลต์ที่เราตั้งไว้นี้นะครับ มันก็จะกลับมาใช้แบตเตอรี่นะครับ เมนูที่สิบหกนะครับ เป็นการตั้งค่าการชาร์จนะครับ ว่าเราจะใช้อะไรชาร์จ อันนี้ตั้งเป็น โอ เอส โอ ก็คือใช้จากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ อันนี้ใช้การไฟฟ้าชาร์จก่อนนะครับ เอส เอ็น ยู ก็คือใช้ทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟฟ้าช่วยกันชาร์จครับ ผมจะใช้เป็น โอ เอส โอ เมนูที่สิบแปดนะครับ เป็นเสียงปุ่มกด อันนี้ปิดไว้นะครับ เมนูที่สิบเก้าก็เป็นการแสดงหน้าจอ ถ้าตั้งเป็น ที อี พี นะครับ เวลาเรากดดูหน้าไหนนะครับ มันจะค้างอยู่ที่หน้านั้นนะครับ ถ้าตั้งเป็น อี เอส พี นะครับ เวลาเรากดดูหน้าไหน มันจะกลับมาหน้าแรกเสมอนะครับ ผมจะใช้เป็น ที อี พี นะครับ เมนูยี่สิบนะครับ เป็นไฟหน้าจอนะ ถ้าตั้งเป็น on มันก็จะสว่างตลอด ถ้าตั้งเป็น off นะครับ มันก็จะมีเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับ หน้าจอก็จะดับลง เมนูยี่สิบสองนะครับ เป็นเสียง alarm นะครับ ตั้ง on ไว้นะ เมนูยี่สิบสามนะครับ bypass นะสำหรับใครที่ใช้ Inverter Hybrid แบบนี้ แล้วไม่มี Sino Timer นะครับ ให้ตั้งเป็น บี วาย อี นะครับ เมื่อเครื่อง Overload ครับ เครื่องจะทำการ reset ตัวเองนะครับ เมนูยี่สิบห้านะครับ อันนี้ข้ามไป เมนูยี่สิบหก เป็นแรงดันชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ของท่านเป็นแบตเตอรี่ชนิดไหนนะครับ ตั้งแรงดันชาร์จเท่าไหร่ต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ก็จะตั้งกันประมาณนี้นะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ถ้าเป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ สามารถตั้งได้สูงสุด ห้าสิบแปดจุดแปด นะครับ แต่ผมก็จะใช้ประมาณนี้เพื่อไม่ให้แบตเครียดเกินไปนะครับ เมนู ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นโวลต์ลอย นี่โวลต์ลอยครับ โวลต์ลอยตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหก นะครับ ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟต ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ห้าสิบแปด ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตั้งประมาณนี้นะครับ ให้แบตทำงานสบายๆ เมนู ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นต่ำตัด shutdown จะทำงานก็ต่อเมื่อไม่มีไฟ เอ ซี in นะครับ ถ้าแรงดันต่ำกว่า สี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ เครื่องจะทำการปิดเครื่องแล้วก็ shutdown ให้เรานะครับ เมนูที่ สามสิบ ข้ามไปนะครับ สามสิบเอ็ด ก็ข้ามไปนะครับ อันนี้เป็น equalization นะครับ เป็นการ balance ไฟของแบตเตอรี่ ไม่ใช้นะครับ เมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็คือเมนูที่ สามสิบเจ็ด เป็นเมนูการตั้งค่าใช้งาน on grid ครับ ถ้าเราตั้งเป็น เอช วาย ดี แบบนี้นะครับ ก็คือใช้งาน on grid ครับ แต่ถ้าเราตั้งเป็น off ก็คือไม่ได้ใช้ on grid ครับ เมนูที่ สามสิบแปด ครับ เป็นกระแสในด้าน on grid นะครับ ว่าเราจะให้ on grid จ่ายออกมากี่แอมป์นะครับ ถ้าตั้ง สิบ แอมป์ก็เอา สิบ คูณ สองร้อยยี่สิบ ครับ ก็จะเป็น สองพันสองร้อย วัตต์ ก็ดูที่เครื่องด้วยนะครับ เครื่องนี้ ห้าพัน หกพัน นะครับ ก็สามารถจ่ายได้หลายวัตต์อยู่นะครับ ยี่สิบ แอมป์ ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ ตั้งได้สูงสุด ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ ก็คือเอา ยี่สิบสอง คูณ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ประมาณ ห้าพัน วัตต์ครับ ตั้งไว้ตามค่ามาตรฐานละกันครับ เมนู สามสิบเก้า นะครับ เป็นไฟนี้นะครับ ถ้าเราตั้งเป็น off ไฟมันก็จะดับครับ ดูนะครับ นี่ไม่มีแล้ว ใหม่นะครับ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบครับ ตั้งเป็น on ปั๊บ ออกมาแล้วนี่นะครับ เข้าไปใหม่ ถึงเมนูที่ สามสิบเก้า นะครับ มาต่อที่เมนูที่ สี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ เป็นการตั้งค่าการใช้งานในด้าน second out นะครับ มันจะมี main out กับ second out นะว่าเราจะใช้ด้าน second out หรือเปล่านะครับ ถ้าใช้ก็ตั้งเป็น แอล ทู โอ นะครับ นี่ ถ้าเราไม่ใช้ก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ เป็น แอล ทู เอฟ นะครับ แอล สอง เอฟ อันนี้เขาไม่ใช้นะครับ เมนูที่ สี่สิบสอง เป็นการตั้งค่าต่ำตัดในด้าน second out อ่า มันมีประโยชน์ก็คือว่าเราจะให้ด้าน second out นะครับ ตัดที่กี่โวลต์นะ สามารถตั้งค่าได้ครับ ไม่มีแล้วเท่านี้นะครับ การตั้งค่า ตอนนี้ใช้งานแบบมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ มีไฟ เอ ซี in นะครับ มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ มีไฟจากแบตเตอรี่ครับ ถ้าต่อแบบนี้ก็คือใช้งานครบองค์ประกอบนะครับ บางคนก็จะใช้งานแบบผสมไฟนะครับ ก็คือไม่มีไฟจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ไม่มี ถามว่าใช้งานได้ไหมมันก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา มันจะเสียเวลาตรงที่เราใช้ไฟน้อยกว่าที่แผงผลิตได้นะครับ แผงมันจะผลิตตามโหลดที่เราใช้นะครับ สมมติว่าแผงของเรามีพันวัตต์ครับ เราใช้โหลดเจ็ดร้อยนะครับ มันก็จะจ่ายมาที่เจ็ดร้อยเหลืออยู่ที่ สองสามร้อย นะครับ มันก็ทิ้งไปไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้ามีแบตเตอรี่เหลือ สองสามร้อย มันก็กลับมาชาร์จลงแบตครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานแบบผสมไฟนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ก่อนอื่นปิดเครื่องก่อน ปิดไฟด้าน เอ ซี in ปิดไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ปิดเรียบร้อยนะครับ รอเครื่องดับ ดับแล้วก็ปิดเบรกเกอร์จากแบตเตอรี่นะครับ การใช้งานแบบมีแบตเตอรี่ทุกครั้งให้เปิดแบตเตอรี่เป็นอันดับแรกนะครับ หลังจากนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ขอให้เปิดแบตเตอรี่เป็นอันดับแรกนะครับ ปิด เดี๋ยวจะมาสาธิตการใช้งานแบบผสมไฟอย่างถูกต้องนะครับ เมื่อกี้เราใช้แบตเตอรี่อยู่นะครับ ไฟอาจจะค้างที่เครื่อง เปิดดึงไฟจากแบตเตอรี่ออกไปก่อนนะครับ เอาละ ตอนนี้ในเครื่องไม่มีไฟค้างที่ตัวเก็บประจุแล้วนะครับ อันดับแรก เนื่องจากเมื่อกี้เราใช้งานแบบมีแบตเตอรี่นะครับ เราตั้งเป็น เอส บี ยู ถ้าเราไม่ได้ต่อแบตเตอรี่แล้วอยู่ในโหมด เอส บี ยู นะครับ เผลอไปเปิดเครื่อง เครื่องอาจเสียหายได้นะครับ วิธีการตั้งค่าก็คือจ่ายไฟเข้าที่ด้าน เอ ซี in ก่อนนะครับ เพื่อทำการตั้งค่า การใช้งานแบบผสมไฟทุกครั้งนะครับ ต้องมีแหล่งจ่ายอยู่ สอง แหล่งขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน เอ ซี in และก็ด้านแผงโซลาร์เซลล์ครับ ถึงจะเรียกว่าเป็นแบบผสมไฟ ถามว่ามีเฉพาะแผงโซลาร์เซลล์ได้ไหม มันก็ได้นะครับ แต่ถ้าเวลาแดดอ่อนแล้วเราใช้โหลดเกินที่แผงผลิตได้ครับ เครื่องก็ดับอยู่ดีครับ มันต้องมีไฟ เอ ซี in อยู่ตลอดนะครับ แต่ถ้าแผงเรามีเยอะครับ สมมติว่าแผงมา หกพัน ครับ แดดอ่อนมันก็ยังเหลือสัก สองพัน อย่างเงี้ยครับ เราใช้โหลดไม่เกิน สองพัน มันก็ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าค่ำมามันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ จ่ายไฟ เอ ซี in เข้านะครับ ยังไม่ได้เปิดสวิตช์เครื่องนะครับ อย่าเพิ่งเปิด เราต้องไปตั้งค่าก่อน จะเห็นด้านขวาล่างนะครับ บอกว่า บี พี ครับ บี พี ก็คือไม่มีแบต ตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ไฟมันค้างในเครื่อง มีไฟด้าน เอ ซี in สองร้อยสี่สิบสอง โวลต์นะครับ เราไปตั้งค่านะครับ เมนูที่ หนึ่งนะครับ ให้ตั้งเอาตัว B ไว้ท้ายนะครับ ก็คือเราจะใช้เป็น เอส ยู บี นะครับ ตอนนี้มันไม่มีแบตนะครับ ก็เอาแบตไว้ท้ายสุด แล้วก็เมนูที่ สิบหก นะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับ เมนูที่ สิบหก ผมไปตั้งค่าแต่ละที่ก็ตั้งแบบนี้นะครับ เมนู สิบหก ก็ตั้งเป็น โอ เอส โอ เอาละครับ ก็เท่านี้นะครับ การใช้งานแบบผสมไฟตั้งค่าแค่สองอย่างครับ เริ่มต้นใช้งานกันนะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าที่ด้านแผงโซลาร์เซลล์ครับ ปั๊บ เห็นสัญลักษณ์ด้านแผงมาแล้วนะครับ แรงดันด้านแผงมาที่ สามร้อยเจ็ดสิบ โวลต์นะครับ แต่ยังไม่มีการจ่ายไฟ ยังไม่มีสัญลักษณ์อะไรต่างๆครับ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เปิดเครื่อง เมื่อพร้อมแล้วก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ ในการใช้งานแบบผสมไฟก็จะมีสัญลักษณ์ลูกศรชี้สีแดงนะครับ บายพาสไปที่บ้านครับ แล้วก็มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ชี้เข้าเครื่องแล้วก็ชี้ไปที่บ้าน แบบนี้ถือว่าปกตินะครับ หลายคนถามว่ามันทำไมบายพาสตลอด อ่ะ ก็คุณไม่มีแบตนะครับ เนี่ยมันก็ต้องใช้ไฟฟ้าบายพาสตลอดอยู่ดีนะครับ แต่มันจะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ ถ้าไฟจากแผงเรามีเยอะครับ มันก็จะดึงไฟจากแผงเป็นหลัก ขาดเหลือเท่าไหร่นะครับ มันถึงจะดึงไฟจากการไฟฟ้าไปร่วมนะครับ ไปบวก สมมติว่าไฟแผงเรามีพันวัตต์ เราใช้ไฟ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ มันจะใช้ไฟจากแผงเต็มที่เลย หนึ่งพัน วัตต์ เหลืออีก สองร้อย นะครับ มันก็เอาไฟฟ้าไปผสมนะครับ อีก สองร้อย ประมาณนี้นะครับ แล้วเมื่อเราไม่มีการใช้โหลดใดๆครับ มันก็ไม่มีการดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ไปใช้นะครับ ก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นไฟ standby ของเครื่อง เดี๋ยวผมจะทดสอบดึงโหลดที่ สองร้อย วัตต์ดูนะครับ เสร็จนะครับ มาแล้วเครื่องแสดง สองร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ เป็นโหลดหลอดไฟ มาดูหน้าจอนะครับ จะเห็นว่ามีการดึงไฟจากแผงที่ สองร้อย วัตต์นะครับ ไปจ่ายให้โหลด ตอนนี้แดดไม่มีด้วยนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้ เราใช้โหลด สองร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ แต่ไฟจากแผงมาที่ สองร้อย ครับ ส่วนที่เหลือครับ มันก็ดึงไฟจากการไฟฟ้าไปเข้าร่วมครับ การทำงานมันเป็นแบบนี้ มาดูนะครับ เมื่อผมปิดโหลด ด้านแผงมันก็เริ่มลดนะครับ ที่เหลือนะครับ มันก็จะจ่ายเป็นไฟเลี้ยงในตัวเครื่องนะครับ การใช้งานก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ผมจะมาใช้งานแบบ ออนกริด นะครับ ออนกริด ผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับ เมื่อปิดเครื่องแล้วนะ ลูกศรต่างๆจะไม่เห็นมีแล้วนะครับ แต่มีไฟจากแผงแล้วก็ไฟจากการไฟฟ้ารออยู่นะครับ อันนี้เราไปตั้งค่าได้นะครับ อยู่เมนูที่ สามสิบเจ็ด ครับ ตั้งเป็น เอช วาย ดี นะครับ ก็คือใช้ on grid เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ Sunny นะ ถ้าเราใช้งานแบบ on grid ด้วยครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์เครื่อง on grid มันจะทำงานแล้วนะครับ on grid จะอยู่ฝั่ง เอ ซี in ครับ แต่เวลาเปิดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องมันก็จะ bypass ก็แปลว่าทั้ง เอ ซี in และ เอ ซี out เป็น on grid ไปโดยปริยายนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์เครื่องครับ เปิดแล้วนะครับ สัญลักษณ์เหมือนเดิมครับ มีไฟจากการไฟฟ้าชี้เข้าบ้าน มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ชี้เข้าเครื่อง แล้วก็ชี้ไปบ้านครับ จะเห็นว่าสัญลักษณ์ของการไฟฟ้ากระพริบแบบนี้ แบบนี้ก็แปลว่าด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับจ่ายไป on grid เรียบร้อยนะครับ on grid ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด วัตต์ครับ ไม่ต้องไปดูที่ด้านโหลดนะครับ ดูที่ด้านแผง ตอนนี้มันจ่ายย้อนออกมานะครับที่ สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ถ้าเราใช้โหลดปุ๊บ ตรงตามที่แผงจ่ายมานะครับ มันก็ไม่เหลือที่จะจ่ายไป on grid ครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงโหลดด้าน เอ ซี out ดูนะครับ ตอนนี้ดึงโหลดที่ สองร้อยสามสิบ ครับ ไฟแผงมาที่ สองร้อยแปดสิบ ก็ยังเหลืออยู่อีก ห้าสิบ นะครับ มันก็จะจ่ายออกมาที่ ห้าสิบ วัตต์ จ่ายไปการไฟฟ้านะครับ มาดูว่าจริงหรือเปล่า นี่นะครับ จะเห็นว่ามันปล่อยย้อนการไฟฟ้าที่ ห้าสิบ กว่าวัตต์นะครับ ผมจะปิดโหลดครับ ตอนนี้ไม่มีโหลดแล้วก็คือไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ปล่อย on grid อย่างเดียว มาดูที่มิเตอร์ครับ มิเตอร์หมุนย้อนแบบนี้ครับ สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ ตามหลักที่ผมไปติดให้ลูกค้าไม่เคยใช้นะครับ on grid ถ้าไม่มีแบตเตอรี่ก็จะใช้งานแบบผสมไฟไปนะครับ เพื่อป้องกันไฟย้อนไปการไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะได้ไม่มีปัญหากับการไฟฟ้าด้วย ก็สาธิตให้ดูเท่านี้นะครับ กับการใช้งาน Inverter Hybrid On Off Grid ยี่ห้อ Anern รุ่น Evo หกพันสองร้อย ครับ หรือว่ารุ่นใดก็ตามนะครับ การตั้งค่าการใช้งานเหมือนกันหมดครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับ ก็เป็นยี่ห้อ Anern เหมือนกันนะครับ การตั้งค่าใช้งานก็เหมือนกับเครื่องนี้นะครับ ต่างกันที่แค่มันไม่มีเมนูที่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ เท่านั้นนะครับ มีเฉพาะ off grid อย่างเดียว เท่านี้ละกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ